ตัว G2 นี้เราจะแปลกตาจากเดิมคือการมีตู้เย็นใหม่ คุณสามารถแช่แข็งอะไรก็ได้นะฮะ
เราจะนำเสนอรถ CRV Gen 2 รุ่น Minor Change เป็นตัวสุดท้ายของโฉมนี้ รถคันนี้เป็นรถปี 2005 เครื่องขนาด 2,000 ซีซีนะครับเป็นรุ่น i-Vtec ตัวรถเองเป็นรถขับ 4 มีเพลากลาง ออปชั่นเพียบพร้อมนะเป็นรถที่พร้อมใช้ สีสันสวยงาม ตัวรถเองเนี่ยมันจะใหญ่ๆนะฮะสูงๆ ซุ้มล้อโต ล้อใหญ่ ไฟหน้าใหญ่มากเป็นฮาโลเจน มีสปอตไลท์นะกระจังหน้า แม็กปัดสีทำสีปัดเงามาอย่างดีนะครับ ยางเป็นยางโอทานิขนาดใหญ่นะฮะ ถ้าดูจากตัวรถ สวยมาก นะครับ ลูกกาดกันฝนนะ สวย ครับ บันไดข้างเราลองดูบันไดข้างอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์ ถ้าดูจากตัวรถจะเห็นมีริ้วรอยของขนแมว มีรอยลักยิ้มอยู่บ้าง นะซึ่ง เราถือว่าเราได้รถเดิมๆนะครับ คันนี้มีกล้องส่องหลังด้วยนะครับ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะฮะ สวยงามสีสันเท่ากันกับฝั่งซ้ายเลย
ตัวนี้เป็น minor change นะฮะ ภายในก็จะเป็นสีครีมเบจหรูหราดูดีภูมิฐาน นะฮะ material ต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ยก็จะอัปเกรดมาจากรถ G2 เดิมนะฮะ คืออย่างดูด้ามประตูนะฮะเขาเปลี่ยนมาให้เป็นหนัง กับแยกเป็นพลาสติกแข็ง นะฮะทำให้มันไม่ลอกไม่มีรอยนะครับ ตรงนี้ก็จะแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ ส่วนตรงพวงมาลัยต่างๆ กับเบาะหนังอะไร เปลี่ยนรูปแบบหมดเลยฮะทำให้ดูดีนะฮะ luxury แล้วก็สมราคาที่มีอยู่ นะครับดูข้างในแล้วเราก็จะมีออปชันต่างๆ ที่แปลกตูแปลกตาจาก G2 เดิมนะฮะตัว G2 นี้เราจะแปลกตาจากเดิมคือการมีตู้เย็นใหม่นี่เป็นออปชันที่เสริมขึ้นมานะครับ เพราะว่า คุณสามารถแช่แข็งอะไรก็ได้นะฮะในนี้โดยการใช้ระบบแอร์เดียวกันนะครับในการแช่แข็งเพิ่มอุณหภูมิได้นะฮะ แล้วก็วิทยุของคันนี้ก็จะเป็นวิทยุใหม่เลยฮะเป็นวิทยุ Android นะครับหน้าจอประมาณ 7 นิ้ว แล้วก็ทัชสกรีน นะฮะแล้วทางเราก็มีออปชันเสริมให้อีกนะฮะพิเศษสำหรับลูกค้านะครับ คือมีกล้องหน้ากล้องหลังเอาไว้อัดนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะฮะของความพิเศษของ G2 เนี่ยคือคุณสามารถพับเก็ตกลางได้นะฮะทำให้สามารถเดินไปมาได้นะครับ จากข้างหน้ามาข้างหลัง เราก็จะสะดวกต่อการหยิบของด้านหลัง หรือลูกจะมาข้างหน้ามานั่งกับเราก็ได้นะฮะ
ส่วนเครื่องยนต์ของรถ CRV เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC ขนาด 2,000 ซีซี เอาระบบเบรกก่อน อันนี้ก็คือ หม้อ ABS ที่ช่วยลดแรงเบรกนะครับ หม้อลมจริงๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับจากหม้อลมมาเนี่ยต้องมาเข้าตัวลดแรงดันของเบรกเพื่อกระจายแรงดันเมื่อมีความแตกต่างกันก็จะเฉลี่ย นะครับทำให้เบรกเนี่ยมีความเสถียรสมดุลรถไม่แกว่งนะครับนี่เป็น ABS ส่วนอันนี้เป็นน้ำมัน power เพื่อไปจ่ายให้กับแร็คพวงมาลัยนะครับทดรอบเพื่อให้พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่เบา แต่สามารถควบคุมรถได้ตามความเร็วอันนี้คือส่วนของหม้อน้ำในส่วนของเราเนี่ยเราเติมน้ำยาคูลแลนต์นะครับมาด้านนี้ อันนี้คือแบตเตอรี่ของรถ CRV เนี่ยเราใช้ไม่ใหญ่มากนะฮะใช้ขนาด 45 แอมป์ ราคาถูกเปลี่ยนง่าย ตัวนี้ยังเป็นแบบเติมน้ำกลั่นได้อยู่นะครับโดยทั่วไปอาจจะใช้กึ่งแห้ง นะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนลูกต่อไปก็จะให้ทันสมัยกว่านี้อันนี้คือท่อน้ำยาแอร์นะครับแอร์เป็นระบบอัตโนมัติ นะครับ ที่สมบูรณ์แบบใช้งานได้ดีใช้งานง่ายนะฮะ simple ซ่อมง่ายดูแลง่ายส่วนนี้เป็นหม้อต้มรถคันนี้ติดแก๊สก็เลยมีหม้อต้มแก๊สรวมทั้งหัวฉีดต่างๆนะครับรถคันนี้ก็ดูแลมาเป็นอย่างดีถ้าดูจะเห็นได้ว่าสะอาด นะฮะไม่มีคราบใครอะไรเลยนะครับไส้กรองอะไรเปลี่ยนมาหมดแล้ว แล้วนี่ก็คือเพจของรถยนต์ซึ่งมาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับรถยนต์ทุกคันจะต้องมีเพจนี้นะฮะจะบอกเลขที่ตัวถัง และก็เลขที่เครื่องยนต์นะครับซึ่งจะตรงกับของจริงนะครับรถคันนี้ถ้าดูจากสภาพห้องเครื่องสติ๊กเกอร์ครบหมดนะฮะน็อตทุกตัวนี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อย เป็นรถที่ได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีและไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อถือมั่นใจได้นะครับ